ประเทศไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่แห่งเทคโนโลยีอวกาศอย่างแท้จริง เมื่อเทคโนโลยีที่เคยเป็นเพียงความฝันของประเทศกำลังพัฒนา ได้กลายมาเป็นความจริงที่ทั่วโลกต้องหันมามอง ด้วยการเปิดตัวโครงการเทคโนโลยีอวกาศรุ่นล่าสุดของไทย ที่ไม่เพียงแค่สร้างความฮือฮาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น แต่ยังทำให้ประเทศมหาอำนาจด้านอวกาศต้องเริ่มจับตามองการเคลื่อนไหวของไทยอย่างจริงจัง หนึ่งในความสำเร็จที่โดดเด่นคือดาวเทียมรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยทั้งหมด ซึ่งมีจุดเด่นทั้งด้านขนาดน้ำหนักการควบคุมทิศทางที่แม่นยำและระบบสื่อสารข้อมูลที่เร็วกว่าเดิมหลายเท่า ดาวเทียมรุ่นนี้ถูกออกแบบให้รองรับทั้งภารกิจด้านความมั่นคง การสำรวจทรัพยากรและการเตือนภัยพิบัติ ซึ่งหมายความว่าประเทศไทยกำลังยกระดับศักยภาพของตนจากผู้ใช้เทคโนโลยี ไปสู่การเป็นผู้ผลิตและผู้สร้างเทคโนโลยีด้วยตนเอง ในช่วงที่ผ่านมาหน่วยงานด้านอวกาศของไทยได้จับมือกับกองทัพและมหาวิทยาลัยชั้นนำ เพื่อสร้างเครือข่ายวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศร่วมกัน ทั้งในด้านระบบควบคุมการบินระบบขับเคลื่อนขนาดเล็กและการวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม สิ่งเหล่านี้ถูกนำมาใช้จริงในการบริหารจัดการประเทศ เช่นการเฝ้าระวังชายแดน การติดตามภัยธรรมชาติ และการบริหารทรัพยากรน้ำซึ่งแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีอวกาศของไทยไม่ได้เป็นเพียงการโชว์ศักยภาพ แต่มีผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตประจำวันของประชาชนอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องตะลึงคือการที่ประเทศไทยสามารถออกแบบและผลิตชิ้นส่วนหลักของดาวเทียมได้เองในประเทศ ตั้งแต่โครงสร้างระบบพลังงานแสงอาทิตย์ไปจนถึงซอฟต์แวร์ควบคุมการบินข้อมูลภายในเผยว่าทีมงานใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่ผสานความรู้ด้านวิศวกรรมไฟฟ้า กลไกและคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันทำให้ดาวเทียมมีความเสถียรสูงและใช้พลังงานต่ำ ความสามารถนี้ช่วยลดต้นทุนการส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรลงอย่างมหาศาล จนหลายประเทศเพื่อนบ้านเริ่มหันมาศึกษาแนวทางการพัฒนาแบบไทย การเปิดตัวโครงการเทคโนโลยีอวกาศไทยในปีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือแม้แต่ยุโรปต่างรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สนามอวกาศอย่างเต็มตัว ซึ่งเป็นคำพูดที่สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ติดตามเทคโนโลยีของชาติใหญ่ แต่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่พร้อมจะแข่งขันในเวทีโลกอย่างภาคภูมิใจ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงความร่วมมือระหว่างกองทัพไทยกับภาคเอกชนในการพัฒนาเทคโนโลยี Space Defense หรือเทคโนโลยีอวกาศเพื่อความมั่นคง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศในยุคสงครามเทคโนโลยี ภาพที่เห็นในงานเปิดตัวนั้นน่าทึ่งอย่างมาก มีการนำเสนอภาพจำลองการปล่อยดาวเทียมจากสถานีควบคุมภาคพื้นดินของไทย พร้อมแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์การเชื่อมต่อสัญญาณและระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถวิเคราะห์ภาพถ่ายจากอวกาศได้ทันที ภายในเวลาไม่กี่วินาทีหลังจากที่ดาวเทียมส่งข้อมูลกลับมา เทคโนโลยีนี้สามารถตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศ การเคลื่อนไหวของเรือในทะเลหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญต่อการรักษาความมั่นคงและสิ่งแวดล้อมของประเทศ สิ่งที่ทำให้หลายคนภาคภูมิใจคือ นี่ไม่ใช่โครงการที่ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศแล้วนำมาประกอบเท่านั้น แต่เป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาความรู้และบุคลากรไทยที่สะสมมานานกว่า 10 ปีไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้จะเป็นประเทศขนาดกลาง แต่หากมีวิสัยทัศน์และการลงทุนในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างจริงจัง ก็สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ที่ท้าทายระดับโลกได้ ความสำเร็จนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันเศรษฐกิจแห่งอนาคต โดยมีเทคโนโลยีอวกาศเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของยุทธศาสตร์ชาติ ในอนาคตอันใกล้ไทยมีแผนจะปล่อยดาวเทียมรุ่นต่อไปที่สามารถทำภารกิจในระดับวงโคจรสูง และรองรับภารกิจสื่อสารทางทหารและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีแนวคิดในการสร้าง ศูนย์ปล่อยจรวดแห่งชาติ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นฐานปล่อยดาวเทียมในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างเต็มรูปแบบ โลกได้เห็นแล้วว่าพลังแห่งความมุ่งมั่นและความสามารถของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก และเทคโนโลยีอวกาศของไทยในวันนี้ คือสัญญาณแห่งอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศจากผู้รับสู่ผู้สร้างพลังแห่งจักรวาลอย่างแท้จริง การพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของประเทศไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถือเป็นหนึ่งในก้าวกระโดดทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาติ นับตั้งแต่ยุคที่เรายังต้องพึ่งพาข้อมูลจากดาวเทียมของต่างประเทศ เพื่อใช้ในการพยากรณ์อากาศหรือการสำรวจพื้นที่ต่างๆ มาจนถึงวันนี้ที่ประเทศไทยสามารถสร้างและควบคุมดาวเทียมของตนเองได้อย่างเต็มรูปแบบ สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาด้านเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกราชทางเทคโนโลยี ที่หลายประเทศในภูมิภาคยังไม่สามารถทำได้ การเปิดตัวดาวเทียมไทยรุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้ชื่อโครงการ สยามสเปซ ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเพราะนี่คือดาวเทียมที่ออกแบบผลิตและควบคุมโดยฝีมือคนไทยล้วนๆ ตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจนถึงการปล่อยขึ้นสู่วงโคจร ดาวเทียมรุ่นใหม่นี้มีความสามารถเหนือกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ด้วยเทคโนโลยีระบบตรวจจับความละเอียดสูงที่สามารถเก็บภาพจากอวกาศได้ในระดับความชัดที่ทำให้สามารถมองเห็นวัตถุขนาดไม่ถึงครึ่งเมตรได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้วยปัญญาประดิษฐ์ AI ที่สามารถตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิประเทศ ปริมาณความชื้นในดินหรือแม้แต่ติดตามเส้นทางการเคลื่อนที่ของเรือในทะเล ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาใช้โดยตรงในการป้องกันประเทศ รวมถึงการเฝ้าระวังความมั่นคงทางทะเล การตรวจจับการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย และการเฝ้าระวังชายแดนอย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือระบบควบคุมการบินของดาวเทียมที่ไทยพัฒนาเองทำให้สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวในวงโคจรได้อย่างแม่นยำและปลอดภัย แม้ในสภาวะที่มีการชนของวัตถุอวกาศอื่น ๆ หรือเศษซากดาวเทียมระบบนี้สามารถปรับเส้นทางการบินโดยอัตโนมัติเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ประเทศใหญ่ ๆ อย่างญี่ปุ่นและยุโรปเพิ่งเริ่มพัฒนาเช่นกัน ข้อมูลภายในยังเผยว่าการออกแบบระบบนี้ใช้ต้นทุนเพียงครึ่งหนึ่งของประเทศที่พัฒนาแล้ว แสดงให้เห็นถึงความสามารถของวิศวกรไทยที่สามารถสร้างเทคโนโลยีระดับโลกได้ในงบประมาณจำกัด ในด้านการใช้งานภาคพลเรือนดาวเทียมไทยรุ่นใหม่นี้ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศ เช่นการติดตามสภาพอากาศการพยากรณ์ฝนการจัดการภัยแล้งและการเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมดินถล่มหรือพายุระบบจะสามารถส่งสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าให้กับหน่วยงานในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นี่คือการใช้เทคโนโลยีอวกาศอย่างแท้จริงเพื่อประโยชน์ของมนุษย์ ไม่ใช่เพียงเพื่อการแข่งขันทางทหารหรืออำนาจเท่านั้น สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือประเทศไทยได้เริ่มวิจัยและทดลองสร้าง ระบบปล่อยจรวดขนาดเล็ก เพื่อใช้ส่งดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรต่ำ LEO ด้วยตนเองโดยมีเป้าหมายระยะยาวที่จะลดการพึ่งพาการปล่อยดาวเทียมจากต่างประเทศ ซึ่งในอนาคตอาจจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการปล่อยดาวเทียมของภูมิภาคอาเซียนได้อย่างเต็มรูปแบบ ขณะนี้มีการสร้างสถานีทดสอบจรวดต้นแบบในภาคตะวันออกของประเทศ และมีรายงานว่าภายในไม่เกิน 3 ปีไทยจะสามารถปล่อยจรวดของตนเองขึ้นสู่อวกาศได้จริง รัฐบาลไทยยังมีแผนจัดตั้ง ศูนย์เทคโนโลยีอวกาศแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมของนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และนักวิจัยจากทั่วประเทศเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านอวกาศอย่างต่อเนื่อง โครงการนี้จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดเทคโนโลยี และเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมใหม่ที่สามารถสร้างรายได้หลายพันล้านบาทต่อปี ทั้งจากการให้บริการภาพถ่ายดาวเทียม การพัฒนาแอปพลิเคชันอวกาศ และการผลิตชิ้นส่วนเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับต่างประเทศ สิ่งที่ทำให้โลกต้องตะลึงคือความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนไทยกับกองทัพในการสร้างระบบ Space Defense หรือระบบป้องกันประเทศผ่านเทคโนโลยีอวกาศ เช่นระบบตรวจจับขีปนาวุธจากอวกาศ ระบบเฝ้าระวังชายแดนผ่านภาพถ่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์ และระบบสื่อสารปลอดภัยระหว่างหน่วยรบในพื้นที่ห่างไกล โครงการเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าไทยกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ใช่การสู้รบด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการต่อสู้ด้วยข้อมูลและเทคโนโลยี ภาพจากงานแสดงเทคโนโลยีอวกาศที่จัดขึ้นในกรุงเทพมหานคร ล่าสุดทำให้ผู้ชมทั้งไทยและต่างประเทศต้องทึ่งไปตามๆกันเมื่อเห็นภาพจำลองการควบคุมดาวเทียมจากศูนย์ปฏิบัติการอวกาศของไทยที่มีระบบเชื่อมโยงกับ AI และ Big Data ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากอวกาศนับล้านจุดในเวลาไม่กี่วินาที สิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยถูกยกให้เป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีอวกาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยไม่ต้องสงสัย ความสำเร็จนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากขึ้น หลายมหาวิทยาลัยได้เปิดหลักสูตรใหม่ด้านอวกาศ วิศวกรรมดาวเทียมและปัญญาประดิษฐ์เพื่อเตรียมบุคลากรรุ่นต่อไปเข้าสู่วงการนี้อย่างมั่นคง นักเรียนไทยจำนวนมากเริ่มมีความฝันที่จะเป็นนักบินอวกาศหรือนักวิทยาศาสตร์ด้านอวกาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความหวังของชาติที่กำลังเบ่งบาน โลกอาจจะเคยคิดว่าเทคโนโลยีอวกาศเป็นเรื่องของประเทศมหาอำนาจเท่านั้น แต่วันนี้ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความมุ่งมั่นและความสามารถของคนไทยก็สามารถส่งเสียงไปถึงจักรวาลได้ การพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศไม่ใช่แค่การเดินทางไปยังดวงดาว แต่คือการยกระดับศักยภาพของชาติทั้งในด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคงและความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน และในวันที่ดาวเทียมไทยโคจรอยู่เหนือท้องฟ้า โลกทั้งใบก็ได้เห็นแล้วว่า พลังแห่งจักรวาลนี้มีชื่อว่า ประเทศไทย เมื่อพูดถึงการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ หลายคนอาจจะคิดถึงประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซียหรือจีนแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความฝันในการก้าวสู่ยุคอวกาศไม่ใช่สิ่งที่เกินเอื้อมอีกต่อไป จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงการใช้ดาวเทียมเชิงพาณิชย์เพื่อรับข้อมูลจากต่างประเทศ มาถึงวันนี้ไทยสามารถออกแบบและผลิตดาวเทียมของตัวเองได้สำเร็จ พร้อมทั้งวางแผนปล่อยดาวเทียมเข้าสู่วงโคจรจากฐานปล่อยภายในประเทศ สิ่งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของไทยจากผู้ใช้เทคโนโลยี มาเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีอย่างเต็มภาคภูมิ จุดเปลี่ยนสำคัญของโครงการเทคโนโลยีอวกาศไทย เกิดขึ้นเมื่อภาครัฐและเอกชนเริ่มร่วมมือกันอย่างจริงจัง โดยเฉพาะในส่วนขององค์การพัฒนาระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม ที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยงานความมั่นคง การขนส่งและเกษตรกรรมได้พร้อมกันโครงการนี้มีชื่อว่า Thai Space Net ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาโดยคนไทยในการสร้างเครือข่ายสื่อสารผ่านอวกาศ ช่วยให้พื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมต่อได้ และยังมีประโยชน์ต่อระบบการป้องกันประเทศ เพราะสามารถใช้ในการติดต่อระหว่างหน่วยรบในพื้นที่ที่ไม่มีเครือข่ายพื้นดิน สิ่งที่น่าสนใจคือประเทศไทยกำลังพัฒนาเทคโนโลยีจรวดปล่อยขนาดเล็ก ที่สามารถส่งดาวเทียมขนาดจิ๋วขึ้นสู่วงโคจรต่ำได้ด้วยตนเอง โดยใช้เชื้อเพลิงที่พัฒนาในประเทศและวัสดุน้ำหนักเบาแบบคอมโพสิต การทดสอบระบบต้นแบบได้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ เพราะสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำและใช้ต้นทุนน้อยกว่าการปล่อยจากต่างประเทศถึง 70% ซึ่งหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จเต็มรูปแบบ ไทยจะกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีศักยภาพในการปล่อยจรวดด้วยตนเอง ในด้านความมั่นคงกองทัพไทยได้เริ่มนำเทคโนโลยีอวกาศเข้ามาใช้ในการฝึกซ้อมและปฏิบัติการจริง เช่นการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมในการวางแผนยุทธศาสตร์ การตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายหรือการติดตามเส้นทางของเรือและเครื่องบินในพื้นที่หวงห้าม นอกจากนี้ยังมีการวิจัยระบบ CCISR Space Integration ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวกรอง การสื่อสารและการควบคุมปฏิบัติการผ่านอวกาศ ระบบนี้ช่วยให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งเทียบเท่ากับระบบที่ใช้ในกองทัพสหรัฐอเมริกา หรือญี่ปุ่น ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะงบประมาณหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยเท่านั้น แต่เป็นผลจากความตั้งใจของนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรและเยาวชนไทยรุ่นใหม่ที่มีความฝันจะเห็นประเทศของตนก้าวสู่จักรวาล ทีมวิจัยของไทยหลายแห่งกำลังทำงานร่วมกับองค์การอวกาศต่างประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคนิค เช่นการสร้างวงจรไฟฟ้าทนรังสีการควบคุมเสถียรภาพของดาวเทียม และการประมวลผลข้อมูลจากอวกาศด้วย AI ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกกำลังเปลี่ยนไป จากประเทศเกษตรกรรมสู่ประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงและความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติ โครงการอวกาศไม่ได้เพียงแต่สร้างชื่อเสียง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจด้านวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมมากขึ้น นักเรียนในหลายโรงเรียนเริ่มจัดกิจกรรมจำลองการปล่อยดาวเทียมขนาดเล็กหรือจรวดต้นแบบ เพื่อเรียนรู้พื้นฐานของฟิสิกส์และวิศวกรรมอวกาศ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของวัฒนธรรมด้านวิทยาศาสตร์ในประเทศไทย ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไทยมีแผนจะส่งดาวเทียมสื่อสารทางทหารและดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติขึ้นสู่วงโคจร เพื่อรองรับภารกิจของกองทัพและภาคพลเรือนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเตรียมเปิดศูนย์วิจัยอวกาศในต่างจังหวัด เพื่อกระจายองค์ความรู้ไปทั่วประเทศ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนภายในทศวรรษหน้าโลกอาจได้เห็นประเทศไทยในฐานะหนึ่งในประเทศผู้นำด้านเทคโนโลยีอวกาศของเอเชีย ซึ่งจะไม่ใช่เพียงความภาคภูมิใจของคนไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งความคิด ความพยายามและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของชาติไทยบนเวทีโลกอย่างแท้จริง